ออกแบบคล้ายๆตัวนี้ก็แล้วกันนะพัดแต่เราจะทำให้แตกต่างกว่านี้ แบบนี้แค่เป็นตัวอย่างเท่านั้นแหละ ถ้าหากว่าพวกเธอมีอะไรเพิ่มเติมก็บอกเรานะ จะได้ช่วยกันแก้ไข ตรงไหนดีตรงไหนไม่ดีเราก็เอามาปรึกษากันได้ เธอลองลุกมาดูแบบที่ฉันทำสิก้อย เผื่อเธอจะไม่ชอบใจ อาจจะอยากเพิ่มตรงไหนอีก นี่เป็นงานกลุ่มงานแรกของพวกเราทั้ง3คน ต้องช่วยกันทำให้มันออกมาดีที่สุดนะ ก้อย เธอเอาเก้าอี้มานั่งข้างๆพวกเราสิ จะได้มองเห็นหน้าจอเหมือนกัน แล้วพวกเราจะได้ช่วยกันออกความคิดเห็น โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกน่าฉันรู้ว่าพวกเธอทำดีอยู่แล้ว พวกเธอว่าอะไรดีฉันก็ว่าดีนั่นแหละ อย่าให้ฉันต้องออกความคิดเห็นให้มันยุ่งยากเลยจ้ะ ป้าแต่บ้านเธอสวยจังเลยนะพิมพ์ อ๋ออย่างนั้นหรอ ขอบใจมากเลยนะ เดี๋ยวถ้าเราทำรายงานกลุ่มเสร็จแล้ว พัดเขาก็จะทำอาหารให้เรากินด้วยล่ะ นี่พวกเราช่วยออกความคิดเห็นหน่อยสิ ผลไม้อะไรที่มีกลิ่นฉุน ฉันต้องเขียนลงไปในรายงานน่ะ ฉันว่าต้องเป็นทุเรียนแน่นอน พวกเธออย่ามาถามฉันเลยนะ ฉันไม่รู้หรอก เพราะว่าฉันไม่ชอบกินผลไม้ ผักฉันก็ไม่ชอบกิน รีบๆเขียนเข้าไปนะพัด ตอนนี้ฉันหิวข้าวแล้วล่ะ รายงานกลุ่มไม่ต้องทำให้มันดีมากมายหรอก แค่ผ่านๆก็พอ ทำดียังไงคะแนนก็ได้เท่ากันอยู่ดี ฉันไม่ชอบทำรายงานกลุ่มหรอกนะ ฉันชอบทำแบบเดี่ยวมากกว่า ไม่ต้องแบ่งคะแนนกับใคร เธอจะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะก้อย การทำรายงานกลุ่มก็จะทำให้พวกเรามีความสามัคคีกัน เฮ้ย ถ้าก้อยเป็นแบบนี้งานกลุ่มของเราจะเสร็จได้ยังไง มาช่วยกันออกความคิดเห็นหน่อยเถอะน่า ความจริงแล้วก้อยไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทของพัดและพิมพ์เลย ที่เธอได้เข้ามาทำงานกลุ่มกับพวกเขา ก็เพราะว่าไม่มีเพื่อนคนไหนที่จะยอมให้ก้อยเข้าร่วมกลุ่มด้วย พัดและพิมพ์สงสารจึงได้ให้ก้อยเข้ามาร่วมกลุ่ม แต่ก้อยกลับไม่สนใจอะไรเลย ว้าวพิมพ์ บ้านของเธอของสะสมเยอะแยะเลยนะ ฉันอยากจะมีบ้านแบบนี้บ้างจังเลย รูปแขวนผนังนี่ก็สวยสวย ถ้าฉันมีเพื่อนรวยๆแบบเธอ คนในห้องคงอิจฉาแย่ ตายแล้วนี่เธอยังเก็บของเล่นเอาไว้อยู่หรอ คิดว่าตัวเองเป็นเด็กหรือยังไง เอ๊ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่นอน ฉันรู้แล้วแบบตรงนี้มันผิดนี่นา แก้ไขได้ไหม มันก็ได้อยู่นะ แต่อาจต้องใช้เวลาสักหน่อย รายงานนี่มันเยอะจริงๆ ฉันทำจนสับสนไปหมดแล้ว ดีที่พิมพ์ช่วยดูข้อมูลให้ ไม่เป็นไรหรอกนาค่อยๆทำไป เราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อคะแนนของพวกเรา ก้อยดูไม่สนใจอะไรเลย ช่างเขาเถอะนาตอนนี้รายงานเรามีปัญหาอยู่นะก้อย อะไรกัน รายงานแค่นี้พวกเธอก็ทำผิดพลาดอย่างนั้นหรอ ทำไมไม่ดูให้มันดีๆล่ะ เสียเวลา ก็ฉันบอกแล้วว่าให้เธอมาช่วยกันดู เธอก็ไม่ยอมสนใจนี่นา นี่มันรายงานกลุ่มนะ เราต้องช่วยกันดูแลสิ เราไม่ควรซ้ำเติมกันนะ ก็ฉันคิดว่าพวกเธอเก่งยังไงล่ะ ฉันก็เลยไม่ได้สนใจ เธอเข้าใจคำว่ารายงานกลุ่มไหมก้อย ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการออกความคิดเห็น ไม่ใช่มาโยนให้ฉันสองคนทำแบบนี้ พอผิดพลาดเธอก็ด่า ก็พวกเธอสองคนเป็นคนช่วยกันทำเองนี่นา แล้วจะมาวุ่นวายอะไรกับฉันล่ะ ก็ตามใจพวกเธอทั้งหมดนี่ เอาล่ะเอาล่ะ งั้นฉันว่าเราพักกินข้าวกันก่อนดีกว่านะ หยุดก่อนก็ได้พัด เผื่อพวกเราจะมีความคิดอะไรดีๆกว่านี้ ยิ่งทำก็ยิ่งเครียด แค่รายงานก็เครียดพออยู่แล้ว ยังต้องมาเครียดกับคนอีก งั้นฉันไปรอที่ห้องครัวนะรีบตามมากันล่ะ พัดกับพิมพ์รู้สึกไม่ค่อยพอใจนักในตัวของก้อย เธอไม่ช่วยทำงานกลุ่ม และไม่มีความคิดเห็นใดๆ ในการทำงานกลุ่มครั้งนี้ แต่พอเกิดความผิดพลาดขึ้นมา เธอก็ต่อว่าพวกเขาให้เกิดความเจ็บใจ มิน่าล่ะไม่มีใครให้ก้อยเข้ากลุ่มเลย เป็นแบบนี้นี่เอง วันนี้เธอจะทำอะไรให้พวกเรากินนะพัด ฉันไม่กินเนื้อหมูนะ บอกเอาไว้ก่อน ยิ่งแบบที่มีไขมันเยอะๆฉันไม่กินแน่ แล้วเมนูที่ต้องใส่น้ำมันฉันก็ไม่กิน น่าอิจฉาพิมพ์จังเลยเนาะ บ้านรวยซะด้วย ว่าแต่ฉันพิมพ์ก็ไม่เห็นช่วยเธอทำรายงานนี่ อะไรกันก็พวกเราแบ่งหน้าที่กันยังไงล่ะ อย่างน้อยฉันก็ออกความคิดเห็น แต่ว่าเธอไม่ทำอะไรเลยนะก้อย เอาล่ะเอาล่ะไม่เป็นไรหรอกนะงานกลุ่มก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก้อยต้องช่วยพวกเราทำให้เรียบร้อยก็แล้วกัน ถ้าหากก้อยไม่ช่วยทำพวกเราจะคัดชื่อเธอออกได้ยินไหม เดินหนีอีก ฉันคิดว่าครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้ายที่จะให้ก้อยร่วมกลุ่มด้วย เธอว่าไงพิมพ์ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละพัด หยีเธอทำอาหารอะไรเนี่ยพัดดูไม่น่ากินเลย มันอร่อยจะตายเธอลองชิมดูก่อนสิ ยังไม่ได้ชิมก็บ่นแล้วขอโทษนะฉันไม่อยากจะกินแล้วอะหน้าตามันดูไม่น่ากิน พูดจาอะไรเห็นใจพัดบ้างสิ ก็ฉันดูแล้วมันไม่น่าอร่อยฉันก็ไม่กิน แบบนี้ก็ผิดหรือยังไงฮะ เธอรู้ตัวไหมว่าทำไมเพื่อนๆถึงไม่อยากให้เธอเข้าร่วมกลุ่ม ก็เพราะว่าเธอเป็นแบบนี้ยังไงล่ะ ใช่แล้วก้อย เธอต้องปรับปรุงตัวเองนะ ปรับปรุงตัวอะไร ฉันก็ไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีนี่นา ถ้าพวกเธอไม่อยากให้ฉันร่วมกลุ่มด้วยก็คัดชื่อฉันออกไปเลย ฉันขอทำคนเดียวดีกว่า ได้คะแนนมาเต็มๆ งั้นก็เอาแบบนั้นเธอพัด ในเมื่อก้อยเธอสมัครใจแบบนั้นแล้ว เดี๋ยวฉันจะบอกอาจารย์ให้เอง งานกลุ่มของเราจะได้เดินแบบสะดวกราบรื่น ไม่มีใครมาคอยขัดคอ เชิญพวกเธอทำกันไปเลยนะยะ ฉันไม่สนใจหรอก ฉันไม่ได้อยากทำด้วยแต่แรกแล้วนี่ ก้อยเปรียบเสมือนคนเห็นแก่ตัว เธอไม่ชอบทำงานกลุ่ม และไม่คิดที่จะช่วยออกความคิดเห็น เพราะเธอคิดว่าความคิดเห็นของเธอมันมีผลต่อคะแนนของเพื่อนๆ ไม่อยากจะให้ใครต้องได้คะแนนดีเพราะเธอ และอีกอย่างก้อยก็ทำตัวไม่น่ารัก ไม่ยอมลงมือทำอะไร เอาแต่วิจารณ์คนอื่นเท่านั้น นี่คงเป็นเหตุผลที่เพื่อนๆในห้องไม่มีใครรักก้อยเลย